สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพนนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม ทุกคนวันนี้น้องๆ Girl Group วงใหม่ก็เดบิวต์แล้วนะฮะ IVE นั่นเองนะฮะ หรือว่าถ้าเกิดอ่านเป็นภาษาเกาหลีก็คือ ไอ บือนั่นเองครับผมก็จะมีน้องวอนยองกับยูจินนะฮะ อดีตไอจือวอนของเรามาเดบิวต์กับวงนี้นั่นเอง ตื่นเต้นมากด้วยความที่เราเป็นวิจิวอนมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อสองคนนี้มาเดบิวต์ใหม่เป็นแบบว่าเดบิวต์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับวงถาวรของพวกเขากับ Starship เนี่ย เราก็เลยรู้สึก hype เป็นพิเศษนะฮะ แล้วบวกกับว่าเราได้เห็นภาพที่ปล่อยออกมานะฮะ teaser ต่างๆนะฮะ ที่แนะนำสมาชิกออกมาโห แต่ละคนคือสวยมาก นี่คือแบบวงนางแบบชัดๆ ทุกคนมีเอกลักษณ์ทุกคนมีแบบความ visual ทุกอย่างมัน มันดู high class ไปหมดเลยรูปที่เขาปล่อยออกมานะฮะ แล้ววันนี้ก็มาถึงครับไอบื้อเดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะพูดไอบื้อแปลกๆอะเพราะมันคล้ายๆภาษาไทย <laughs> IVE นะฮะเดบิวต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับเพลงที่ชื่อว่า ELEVEN นั่นเองทำไมถึงชื่อ ELEVEN ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจำ member ได้ครบทุกคนหรือยังนะ อ่ะ ลองไล่ดูละกันยูจินเป็น leader ใช่ไหมแล้วก็มีวอนยอง น่าจะเป็น center ป่ะวอนยอง แล้วก็มีน้องเร มีลิส แล้วก็กาอึล แล้วก็อีซอ แต่ว่าถ้าพูดถึงหน้าแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำได้เปล่า คิดว่าจำได้แหละนะ เพราะว่าท่องมาแล้ว เพราะว่าพยายามศึกษามาก่อนแล้วนะฮะ ว่า member มีใครบ้าง น่าจะพอจำได้แหละเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวงนี้เนี่ยเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ที่น่าจับตามองมากๆ จะเดบิวต์มากับเพลงแนวไหนนะฮะ จะมาเป็นสไตล์ไหน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเค พร้อมแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สาม สอง หนึ่ง โอ้เป็นแนวแบบอาหรับอาหรับเหรอ เหมือนจะมีงูออกมา
따분한 나의 눈 빛 이 무표정하던 얼굴이 널 보 며 빛나고 있어.
เฮ้ย ชอบ composition น่ะ เฮ้ยลิสเสียงดีเด้อ
널 닮은 눈 동자는
เฮ้ยคนนี้เด็กมากเลยอ่ะ อีซอปะ
내 안에 빼곡하게 피어나는
โอ้วอนยอง
날 거치려
วอนยองสวยมาก
감정들은 true. 내 입 술을 간 지럽힌
เป็นสาวมาก เรย์
그 이름
โอ้
몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지.
เอ้ย ชอบจังหวะเมื่อกี้มันแบบอยู่ดีก็ค่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ ขออีกรอบชอบจัง
내 입술을 간지럽힌 낯선 그 이름 난 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지 긴 꿈을 꾸게 해 이 방은
อยู่ดีก็ drop เปลี่ยนแบบ beat ไปเลยอ่ะ
주곤 해 실컷 어지러울 만
โอ้
큼 Oh my oh my god
โอ้สวยมาก
채우고 있어
ขาอือ
One, two, three, four, five, six, seven. You make me feel like eleven.
เฮ้ย มัน hook ดี
투명한 너와
โคตรสวยอะไรวะเนี่ย
사이가 많이 들여다보다 일렁이
ชอบเสียงแบบอาหรับอาหรับข้างหลัง
또 빠져드는 걸 그날 향기로운 보랏빛 물
เฮ้ยลิสเสียงดีมากอะ
반복해도 기분 좋은 꿈
โอ้
감히 누가
dynamic การใช้เสียงดีมาก
난 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지
ชอบท่อนนี้อะ
이 방은
แล้วก็แบบเปลี่ยน beat ไปเลยอ่ะโคตรน่าสนใจอ่ะ
실컷 어지러울 만큼 Oh my oh my god 한가득
มีความแบบ girl crush เล็กๆวะ
Four, five, six, seven. You make me feel like eleven.
โอ้ เอ้ยท่อนฮุกโคตรดีอ่ะโคตรติดหูอ่ะ
그 눈에 비친 나를
ทำไงวะ นี่คืองูหรือเปล่า
그 눈에 비친
สวยมาก สวยมาก
Don't say now.
มีความแขกๆเนอะ
오지 마
ทำไมโตเป็นสาวขนาดนี้
미처 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지
เพลงโคตรปังอ่ะโดยเฉพาะท่อนเมื่อกี้
춤을 추곤 해 실컷 어지러울
โห Starship อยู่ทำดีมาก
Oh my god 한가득 채우고 있어 제발 one two three four
เฮ้ย composition ของ
You make me feel like eleven.
เฮ้ยชอบ composition การเต้นเขามากเลยอ่ะ
그 눈에 비친 나를
โอ้ เฮ้ย เพลงก็ดีอ่ะ ถ้าเต้นคือแบบ choreo ดีมาก
눈에 비친 나를 사랑하게 되거든.
เฮ้ย ชอบ ทุกคน เพลงดีมาก เพลงโคตรดีอ่ะ เกิน expectation ไปมาก เฮ้ย นี่คือเพลงเดบิวต์ นี่คือเพลงเดบิวต์ ช่วงนี้นี่คือช่วงปีที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยว่าเป็นสงครามของ Girl Group นะฮะ โดยเฉพาะ Girl Group หน้าใหม่ทั้งหลายเนี่ย โห เพลงโคตรดีแล้วเราชอบอย่างหนึ่งที่เขาเล่นกับความหนักเบา ไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงมันจะแบบ โดยเฉพาะท่อนของน้องลิสอะมันจะมีหนักเบาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบได้ยินแล้วแบบมันแบบชัดเจนมากๆอะนะตรงนั้นนะตรงนั้นว่ะ <laughs> แบบ ตรงท่อนนั้นนะฮะ แล้วก็บวกกับท่าเต้นก็เน้นความหนักเบาเหมือนกันมันแบบบอกไม่ถูกอะเราไม่รู้ว่าศัพท์การเต้นคือเป็นยังไง แต่ว่าบางทีมันก็แบบชึบชึบชึบไปเลย แล้วมันก็มีผ่อนแบบค่อยๆ เหมือนเหมือนตัวทำนองเพลงเขาอะ ที่มันจะแบบจากเร็วแล้วก็อยู่ดีก็ drop ลงไปค่อยๆช้าพูดทีละคำแล้วก็เปี้ยงขึ้นมาเร็วอีกรอบอย่างเงี้ยมัน เป็นเพลงที่สีสันดีมากสีสันของเพลงอะสีสันของ sound เพลงอะดีมากแบบ element ทุกอย่างมันน่าสนใจไปหมดเลย มันแปลกใหม่ มันไม่เหมือนใคร โคตรเป็นเอกลักษณ์คือฟังรอบเดียวก็รู้สึกว่าแบบนี่คือเพลงคุณภาพ เข้าใจว่า get feel ว่ามันมันเกิน expectation ไปมาก เราไม่ได้ expect อะไรขนาดนี้กับการเดบิวต์นะทุกคน คิดยังไงกันบ้าง คิดเหมือนกับเราหรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะฮะ ก็ประมาณนี้เป็นอีกวงหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆ จากเดบิวต์ครั้งนี้ทำให้เราอยากติดตามดูการพัฒนาของวงแล้วก็ดูว่าแบบ แนวทางของ sound แนวทางของวงนี้มันจะเติบโตไปยังไงต่อไปนะฮะ น่าจับตามองสุดๆ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย